ก๊อฟสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราพาผู้ชมทางบ้านมาอยู่ที่ไหนนะคะ
วัดไทรใหญ่ครับอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ
จังหวัดนนทบุรีเนาะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ที่วัดไทรใหญ่ก็จะมีทุกเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะมีตลาดน้ำไทรน้อยนะครับ ตอนนี้มีร้านค้าเยอะมากๆแล้วแล้วก็มีพื้นที่ที่เปิดใหม่เกี่ยวกับ
อืม
ขายอาหารนะครับ
ค่ะ ก๊อฟคะพอจะรู้ประวัติของวัดที่นี่มั่งไหมคะคร่าวๆ
ครับ โอ้โห นานมากครับพี่แต่ผมรู้แค่ว่า
100 ปีได้ยังคะ
หลวงพ่อทองคำนะครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเพราะว่าปี2564นะฮะวัดติดอยู่กับคลองนะครับเป็นวัดเดียวที่ไม่มีน้ำท่วม
ค่ะ นี่นะคะ
ใช่ครับ
พศอะไรนะ
2554ครับขออภัยปี 54
ปี 54 อ๋อปี 54น้ำไม่ท่วม
ใช่ครับทั้งที่ติดอยู่กับคลองใช่ครับวัดน้ำไม่ท่วมครับ
ไม่ท่วมนะ อ๋อ แล้วอย่างอ่ะวัดเก่าแก่โบราณสมัยโบราณเนี่ยจะหันหน้าไปหาทางคลองนะคะเพราะว่าสมัยก่อนจะสัญจรทางเรือเนาะ
ครับ ครับ อาสัญจรใช่ครับใช่ครับ
ก็จะมีคลองอยู่ด้านนี้ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นตลาดน้
ใช่ครับ ครับเป็นตลาดน้ำไทรน้อยครับ
ำเชิญชวนผู้ชมทางบ้านให้มาเที่ยววัดมากราบไหว้
ครับเที่ยววัดใช่ครับเพราะหลวงพ่อทองคำศักดิ์สิทธิ์มากครับ
หลวงพ่อทองคำ
ท่านศักดิ์สิทธิ์
ถ้าใครมาแล้วก็เชิญชวนแวะมา
ครับ
สักการะบูชาขอพรจากท่านเนาะ
ครับผมครับ
หลวงพ่อทองคำก็คือจุดนี้หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วก็ไปเดินตลาดน้ำกัน
ครับ ตลาดน้ำใช่ครับใช่ครับ
ไปดูของดีจังหวัดนนทบุรีไทรน้อยนะว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ใช่ครับ
โอเควันนี้พี่จะให้ก๊อฟรบกวนก๊อฟเป็นไกด์ให้พี่หน่อย
ครับ <laughs> ครับผม
เชิญค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรอร่อยทานเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะโอเคค่ะตรงนี้นะคะผู้ชมค่ะก็คือหลวงพ่อทองคำค่ะท่านใดผ่านไปผ่านมานะอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะก็แวะมาสักการะบูชาขอพรจากท่านนะคะ ก็ เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวไทรน้อยนะคะวัดไทรใหญ่ค่ะอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ชาวไทรน้อย ครับ ใช่ครับ
โอเคไป เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเดินตลาดน้ำกันวันนี้มีน้องเอมาด้วยน้องเอกับน้องก๊อฟนะคะ ตลาดน้ำนี่ของกินเยอะมากเลยนะคะ
ครับโอ้ถ้าช่วง เดี๋ยวสายๆหน่อยรถ
ไม่มีที่จะจอดเลยนะ
เต็มใช่ครับพี่รถเต็มไปหมดเลย
จริงๆแล้วสถานที่จอดรถก็
กว้างขวางอยู่ครับพี่ใช่ครับ
ถือว่ากว้างเนาะแล้วด้านนู้นก็มี
มีครับ
ด้านนู้นก็ตลาดน้ำก็ไปยันนู่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็มีข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็มีครับ
ข้ามไปฝั่งนู้น
ใช่ครับ
อ๋อจำได้ไหมคะผู้ชมคะแลนแลนเคยพามาครั้งหนึ่งแต่เราพาเดินข้ามไปฝั่งนู้นแต่ด้านนี้ยังไม่เคยไป แล้วชอบที่สุดอะไรรู้ไหมก๊อฟชอบที่สุดคือ
ครับพี่
ขนมจีนจานละ20 บาทอร่อยมาก
อ่า ใช่เอก็ผมกินบ่อยมาก
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้ว มีน้ำยาให้เลือกเยอะด้วยก๊อฟต้องเดินนำหน้าพี่
<laughs> แบบนั้น อาจารย์โทรหาคุณเดชแล้ว
<laughs> แล้วก็
เดี๋ยว
มาเจออาจารย์ด้วยนะคะมาเจออาจารย์ชวลิตสัมภาวพานิชค่ะอาจารย์ ผู้เชี่ยวชาญชำนาญเรื่องสวนบอน
เดี๋ยว อาจารย์
อาจารย์สวัสดีค่ะนี่อาจารย์รอใครคะ
ท่าน
รอเดท
อ๋อรอเดชอ๋ออาจารย์ก็จะมาหาอะไรทานเช่นเดียวกันนะคะ
ครับผม
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวไปเดินตลาดน้ำกันเดี๋ยวเดชออกมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับเจครับ ครับโทรบอกกันแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวเอ๋บอกว่าไปกินขนมจีนดีกว่าพี่
ไปด้านไหน ไปกินขนมจีนก่อนโอเคนำเลยค่ะนำเลย
ใช่ไป นำเลย
นำเลยอาจารย์ขนมจีนที่นี่อร่อยค่ะ
อาจารย์ไปทานขนมจีนไหมครับอาจารย์
รอเดทรอเดทรอเดท
ครับได้
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชิมขนมจีนจานละ 20 บาท
กิน
แล้วนี่นะก็พี่ได้ยินมาว่าผักส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นผักจากชาวสวนที่นี่เก็บมาขาย
ครับพี่ ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าพื้นที่
ไทรน้อยเป็นเกษตรกร
อำเภอไทรน้อยเนี่ยพื้นที่การเกษตรเยอะเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ปลูกผักปลูกต้นไม้เนาะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ผู้ชมคะนี่เห็นไหมชะอมสดๆผักนี่ยิ่งผักบุ้งเนาะ
ครับพี่
ยิ่งผักบุ้งเพราะแถวนี้จะมีคลองน้ำมีแม่น้ำเล็กๆนะคะผู้ชมค่ะแล้วก็ชาวเกษตรกร อำเภอไทรน้อยเนี่ยจะทำการเกษตรค่ะปลูกผักมาจำหน่ายกัน เนี่ยเห็นไหมขนุนโอ้โห ขนุนเนี่ย เก็บจากสวนเลยไหมคะเนี่ย จากสวนเลยเห็นไหมคะผู้ชมคะเนี่ยลูกไม่ใหญ่เกินแล้วก็รสชาติหวานเจี๊ยบ ไกด์เดินตามตูด
<laughs>
<laughs> มีมะม่วงหาวด้วยเห็นไหม
ใช่มะม่วงหาวใช่ครับพี่ใช่พ่อผมชอบทาน
เก็บจากบ้านเลย เนี่ย คุณยายเอาผักจากสวนมาวางจำหน่ายค่ะ ตลาดน้ำแห่งนี้น่ามาเดินนะคะผู้ชมคะ
เอ๊ะ เราจะให้เดินผ่านไป
<laughs> โอ้ยโอ้ย
นะ เราจะให้เดินผ่านไปอย่างนี้
แพงไปนะแพงไปยังไม่กินยังไม่กิน
ใช่ไหมใช่ไหม ยังไม่กิน
ลดเหลือ120ก่อน
โอ้โห
เพราะเดี๋ยวอีกหน่อยก็เกลื่อน
ก็เกิน
เดี๋ยวอีกหน่อยก็เยอะ
ปีนี้น่าจะแพงเพราะว่าทุเรียนที่จันทร์เขาน้ำน้อยฮะทุเรียนแหะทุเรียนตายครับ
นะ อ๋อจริงเหรอ
ใช่ครับต้องตัดทุเรียนทิ้งครับน้ำไม่มีครับ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ครับ
งั้นถ้าพี่รอกินโลละ120ไม่ได้กิน
ปีนี้ไม่น่าจะไม่ได้พี่
<laughs> งั้นต้องรีบกินไม่งั้นเดี๋ยวพอปลายฤดูราคาจะสูงขึ้นเนาะ
ใช่ ใช่ครับพี่ใช่
เพราะจำนวนมีน้อย
อันนี้ก็จะเป็นพวกร้านขายพืชผักสวนครัวพวกไม้ประดับครับพี่
นี่ ผักสวนครัว
ใช่ครับพี่
อันนี้มะเขือเนาะ
ใช่ครับ
ผักขยงก็มี
ขยง
นี่ผักขยง มีผักขยงมีแมงลักมีกะเพรามีโหระพามีแครค่ะผู้ชมค่ะ
ใช่ กะเพรา อันนี้พริก
กะเพรามีทั้งกะเพราแดงด้วยอันนี้พริก
ครับ
และนี่ดอกอะไรพังพวยไหม
พังพวยครับผม
พังพวยเป็นดอกไม้ที่สวยงาม
ครับเลี้ยงง่ายครับ
และ ตอนนี้นะนักพัฒนาได้หลายสีมาก
อ๋อใช่ใช่
สมัยก่อนก็มีแค่สีบานเย็นกับสีขาว
โอ้
ที่พี่เห็นนะ
ครับพี่
ดูปัจจุบันนี้ชมพูอ่อนชมพูเข้มโอรสม่วง
อ่าใช่ครับแล้วก็มีขาวลายลายชมพูก็มีใช่
มีหมดเลย
ครับ
นี่ไงนักพัฒนาของเราเหมือนบอนสีเนาะ
นะ มันวัดสี <laughs> ครับพี่
จากเมื่อก่อนไม่สวยเลยปัจจุบันนี้สวยทุกต้น
แต่ว่าก็ไม่สวย ใช่ครับพี่
ค่ะผู้ชมมาเดินตลาดน้ำไทรน้อยค่ะอยู่ข้างวัดไทรใหญ่ค่ะผู้ชมค่ะผ่านไปผ่านมาก็มาแวะได้ของกินที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นปลาเค็ม
ปลาแดดเดียว
นี่ค่ะจริงๆแล้ววันนี้เรามางานบวชเราก็เลยได้เจอน้องทั้งสองท่านแล้วก็ให้น้องมาเป็นไกด์นำเรา <laughs> เนี่ย ผักจากไร่ผักบุ้ง จากไร่จากสวน
นี่ก็อร่อย
โอ้ สีสัน น่าทานข้าวเกรียบปากหม้อ
อ่า
อันนี้ไส้กรอกอีสาน
ถ้าเป็นไทรน้อยเราก็จะเป็นบ้าบิ่นเนี่ยแหละครับที่คนจะซื้อเป็นของฝากกันเยอะๆร้านนี้ครับ
อันนี้ขนมจีน อ๋อจริงเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยพี่แลนเพิ่งรู้ ต้องบ้าบิ่นเลยใช่ไหมคะ
บ้าบิ่นเลย
ต้องบ้าบิ่น โอ้
เนี่ยทำพี่ก็ทำสองฝั่งเลย
นี่สองฝั่งเลยนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ถือว่าขึ้นชื่อของไทรน้อยเราเลยเนาะ
ก็ถ้าตลาดน้ำครับ
ถ้าตลาดน้ำนะ
ใช่ครับใช่
แสดงว่าเจ้านี้เก่าแก่โบราณแล้วก็อยู่มานานแล้วก็อร่อย
เก่าแก่ใช่ครับ ตั้งแต่เริ่มตลาดเลยครับ
ตั้งแต่เริ่มตลาดเลย
ใช่ครับอันนี้จะเป็นขนมจีนที่ เจ้าประจำของเอเขา
นี่นะ <laughs> พี่มาทุกครั้งที่จะมาทาน
อ๋อ
20 บาทค่ะผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาทานขนมจีนกัน
20 บาท
แล้วเรามีที่นั่งไหมเอ๋มีตากแดด
ด้านข้าง
ด้านข้างได้ใช่ไหมคะ
ด้านซ้ายมี
อ๋อ
พี่ด้านร้านรับอะไรดีครับ
ของพี่เหรอพี่เอาน้ำพริก จานนึงค่ะ มีน้ำยาป่ามีน้ำยากะทิแล้วก็มีน้ำพริกค่ะ แล้วก็สาวน้ำด้วยมีสาวน้ำด้วย โอ้ จานละ20 บาทนะคะผู้ชมค่ะแล้วซื้อกลับบ้านเนี่ยถ้าซื้อกลับบ้านชุดเลย
เอากะทิจานนะครับ ครับ
จะมี2 ราคาจะมี25
จ้ะ
บาทแล้วก็60 บาท เนี่ย
เดี๋ยวมาตัวเองวันนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ไปวางก่อนก็ได้
ชุดละ 25 บาท
ช้อน
อิ่มเลยนะคะไม่ใช่ว่าไม่อิ่มนะ แล้วอร่อยด้วย และอร่อยด้วย อันนี้ของก๊อฟ อันนี้ก๊อฟสั่ง2ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเติมผักก่อนนะคะ เนี่ยแล้วผัก
เอหกแล้ว
ก็เติมเองด้วยนะคะ
เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่จานนะ
ราคาถูกมาก ถ้าท่านใดผ่านมาแล้วก็อย่าลืมแวะมาทานนะคะอยู่หัวมุมพอดีนะเนี่ยตรงสะพานตรงนี้ค่ะหัวมุม ตรงสะพานตรงนี้ค่ะ แนะนำเลยนั่งทานที่นี่ชุดละ20 บาทถ้าซื้อกลับบ้าน25 บาทแล้วก็จะมีไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ก็ชุดใหญ่เลยนะคะชุดใหญ่เลยราคาอยู่ที่60 บาท60 บาทเนี่ยน้ำยาเต็มถุงเลยค่ะผู้ชมค่ะ
นี่ ร้านนี้อร่อย
แวะมากัน
ร้านนี้อร่อยเดี๋ยวไปนั่งข้างๆไง เขามีที่นั่งร้านนี้อร่อย ใช่ใช่
เนี่ยแล้วก็จะมี
confirm เออ
น้องมูเก้น
ไปเก้น
พ่อกับแม่น้องมูเก้นก็มาแล้วก็อาจารย์ชาวลิตก็มาเพราะวันนี้ค่ะวันนี้เรามา งานบวชกันก็เลย
ช้อน นั่งนู่นเลยไหมล่ะโต๊ะยาว
ช่วงที่รอเวลาค่ะเราก็พาทุกท่านมาเดินตลาดน้ำกันค่ะ
ให้จานนั่งนู่น
เรียบร้อย
ครับเรียบร้อย อันนี้เรา
มูเกนมาทำอะไรครับมูเกนมาทำอะไร มาทำอะไรครับมาเดินตลาดน้ำใช่ไหมครับมาหาของกินอร่อยใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวมากินขนมจีนกันนะครับ
เอาน้ำเปล่า เอา หกก็ได้ครับ เปล่า อ๋อเดินเที่ยวก่อนใช่ไหมเอาสาม
เดินก่อนใช่ไหมคะอ๋อโอเค <laughs> ส่วนในเก้นบอลสีค่ะส่วนนี้ วันนี้น้องก๊อฟกับน้องเอ๋มาเลี้ยง
พี่แลนบอกนึกว่าจะได้กินกุ้งบางเลน
ขนมจีนพี่แลนนะบอกกินเต็มที่เลย20 บาท <laughs> จานเดียวก็อิ่มแล้วค่ะเยอะนะเนาะเยอะนะ20 บาท
ขนมจีนปลาร้าหากินยาก
อ๋อพี่อันนี้พี่ไม่รู้พี่เพิ่งรู้จากเอเนี่ยว่าที่นี่ก็มีเนี่ยพี่ก็เชียร์ เอน้ำยา3 อย่าง น้ำยาป่าน้ำยากะทิแล้วก็ น้ำพริกค่ะ พอกินเสร็จแล้วเราจะพาผู้ชมเดินไปทางไหน ข้ามไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวฝั่งนู้นมีตลาดเปิดใหม่อยู่ครับผมไม่เคยไปเดินเหมือนกันเพิ่งจะเปิดได้สัก1
ใช่ไหม
เดือนมั้งครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปฝั่ง
เดี๋ยวไปชมได้พี่ จะเป็นบ้านเรือนไทย
อ๋อ
เพิ่งเปิดใหม่เลยครับ
โอเคเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราจะพาผู้ชมเดินข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ตามชมนะคะขออนุญาตทานข้าวก่อนค่ะ
ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเราจะไปต่อค่ะอร่อยมาก
<laughs> ข้ามฝั่ง
<laughs> เบิ้ลคนละสอง <laughs> อร่อยมากค่ะ20 บาทโอ้โหแล้วอร่อยอร่อยแล้วคนที่กินไม่เก่งนะคะจานเดียวอิ่มเลยนะ นี่เห็นไหมคะผู้ชมคะมีคุณยายเก็บผักจากสวน มาวางจำหน่าย เราจะพาผู้ชมทางบ้านขึ้นสะพานลอยฟ้า
อ๋อป่าขึ้นก่อนเลยครับอ๋อ
ขอบคุณครับ
ครับ
ไม่อยากจะบังทัศนียภาพ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ไหวนะไหวนะครับป่า
ไหวไหว
อ๋อ
เดี๋ยวใครว่าหัวขาว
สะพานลอยฟ้า ก็
สะพานนี้
สาเหตุที่ทำสูงๆนี่
น่าจะอ๋อเรือครับเรือสัญจรใช่ครับสะพานนี้แทนถ่ายหนังหลายเรื่องแล้วเหมือนกัน
สมัยก่อนเนาะ มีเรือสัญจร สะพานเนี้ยนะ
ใช่ครับ จะมีถ้าเห็นสะพานไม้อย่างนี้ก็จะมีตรงนี้แล้วก็
อ๋อ
ตลาดบางหลวง
ตลาดบางหลวง
ที่ ใช่ครับ
โอ้เออใช่ใช่ใช่ตลาดบางหลวง
ครับผม
นี่ค่ะดูค่ะ โอ้โห ก็
ซ้ายก็จะเป็นวิวคลองธรรมชาตินะครับเป็นบ้านดั้งเดิม
สุดยอดเลยนะ
ครับ
ตรงนี้เป็นสี่แยกน้ำ
ใช่ครับ
คนสมัยโบราณเขาจะเรียกคุ้งน้ำไหม
ใช่ครับใช่ครับ
คุ้งน้ำเนาะ แยกทางเรือ
ใช่ครับ
อะไรประมาณนั้นค่ะ
ขวามือก็จะเป็นวิวอำเภอไทรน้อยนะครับ
นี่นะ สหกรณ์ไทรน้อยก็อยู่ด้านนู้น
ใช่ครับ
ตรงนี้คือวัดไทรใหญ่นะคะผู้ชมค่ะวัดไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ครับ
ท่านใดผ่านไปผ่านมาเชิญชวนเลยนะ
ครับ
เป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งของจังหวัดนนทบุรีเลยเนาะ
ใช่ครับของกินของขายเยอะมากครับของกินของใช้นะครับ
นำ
<laughs> นะ
<laughs> ไกด์เดินตามหลังเราอะ
พี่แลนให้เป็นไกด์นะ นานกว่าจะ นานกว่าจะมาทีเหมือนกันนะเนี่ยคนไทรน้อยเนี่ย
ก็บอกแล้วใกล้เกลือกินด่าง <laughs> บ้านตัวเองไม่เที่ยวหรอกไปเที่ยวไกลๆนู่นนะ <laughs> ประมาณนั้นเลย เนี่ยโยกเยกได้ด้วยนะก๊อฟเนี่ยสะพานน่ะ
ครับพี่
โยกเยก แล้วไม้เก่ามากเลยนะเนี่ย
ครับ
เกิน50 ปีเนาะ เกินไหม เนาะพี่ก็มองว่าเกินนะ เกินนะเนี่ยเกิน50 ปีค่ะ <laughs> ต้องค่อยๆเดิน เอ้ยมีเสียงเพลง
ให้อนุชนลูกหลานได้ชมได้
โอ้ตรงนี้นะก๊อฟ
ใช่ครับพี่
เป็นเรือนไทย
สัมผัสกันนะครับเรียนเชิญนะครับผ่านไปผ่าน
ใช่ครับอันนี้เพิ่งเปิดใหม่โซนนี้ครับ
ตรงนี้นะคะ
มาแล้วถ้ายังไม่
ใช่ครับพี่
เพิ่งเปิดใหม่
เคยเข้ามาเรียน
ครับ
เสาร์อาทิตย์
เชิญครับ
เรามาเดินไปพร้อมกันเลยพี่
ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับที่จะอยู่
ผมก็มา
เพราะว่า
ด้านบนก็ได้
ครั้งแรก
ก๊อฟก็มา <laughs> โอเคค่ะ
เพิ่งเปิดใหม่
ดูนะครับ
ค่ะ
ครับผม
หรืออยากจะแต่ง
เป็นโซนเรือนไทยครับ
ชุดไทย
เป็นโซนเรือนไทยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ่ายภาพไว้ ด้านบนนะครับเราก็มีชุดไทยให้ไว้ให้การ
อ๋อด้านล่างก็จะมีขายอาหารขาย
ใช่ครับ
บริการกันนะครับ
ของกินของฝาก
อันนี้จะเป็นน้ำ
ในราคาที่พอประมาณ
สมุนไพร
นะครับภายในบริเวณ
ไบโอ
อ๋อใส่โอ่งไว้นะ
นะครับ
ครับ
จากรั้วเรือนไทยเข้ามานะครับอันดับแรกด้านขวามือท่านก็จะได้
อ๋อ
สัมผัสกับ
อันนี้ก็จะเป็นของฝากนะคะของฝาก
น้ำนะครับน้ำดื่มเย็นๆนะครับ
ข้าวแตนน้ำแตงโม
ต่างๆให้การบริการ
อันนี้ของดี
จากนั้นจะเป็นหน้าที่ของ
ของดีไทรน้อยไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
หรือว่ามาจากที่อื่นคะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทยครับเช้านี่มากันก๋วยเตี๋ยวกระเทยกันเลยแต่กระเทยมีรสอร่อยนะครับ
เป็นแฟรนไชส์นะคะอ๋อเป็นแฟรนไชส์ค่ะผู้ชมค่ะนี่ค่ะ มาแล้วต้องมาอุดหนุนกันนะ
มีรสชาติอร่อย นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จาก รายการโหนกระแส
ข้างบนถ่ายได้ใช่ไหมคะ
ทางช่อง3นะครับ
ได้ครับ
โอเคค่ะนี่เปิดมานานยังคะโซนนี้เปิดมานานยังคะ
ของคุณไทย
เดือนกว่า
กำเนิดพลอยนะครับนะ
นี่ขนาด
ใส่ไมค์เลย
ภายใต้ถุนบริเวณ
เปิดมาเดือนกว่า
เรือนไทยแห่งนี้ก็จะมีซุ้มให้การบริการทั้งหมด 16 ซุ้ม
เปิด
ส่วนใหญ่จะเป็น
23มีนาประมาณเดือนกว่าๆครับ
ของกินนะครับของกินของ
เดือน
เดือนกว่าๆ
ฝาก
กว่าๆนะคะ
นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อถือว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งเลยนะ
ไม่ว่า ถ้าชอบ ทานขนมจีนน้ำยารสเด็ดนะครับ
ครับก็อนุรักษ์ไว้เป็น
เรียนเชิญกันได้นะครับพร้อมด้วยข้าวแกงแล้วก็มีหรือจะ
เรือนไทยเก่าอายุประมาณสัก 140 ปี
เรือนไทยหลังนี้นะคะ
เป็นพวกน้ำแข็งใส
ใช่ฮะแต่ว่ามัน
เป็นทรงโบราณ
โบราณนะครับ
ทรุดโทรมไปเราก็เอามา
นะ
renovate
รีโนเวท
พวก
มาซ่อมแซมใหม่มา
ใหม่
สินค้าต่าง
ปรุงใหม่แต่แล้วก็มีเพิ่มเติม
อ๋อ
ๆขนมปัง
เรือนเพิ่มขึ้นมา
นะครับ
ค่ะก็
ก็
ขนมปังเนยสดชีสนะครับ
สามารถแวะมาชมได้เปิดวันไหนมั้งคะ
ใช่ เปิดเสาร์อาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์ครับ
หรือจะเป็นปังกระเทียม ครีมชีสก็ได้
เสาร์อาทิตย์แล้วก็
เสาร์อาทิตย์แน่นอนครับ
นะครับ
นักขัตฤกษ์นะคะ
โดยเฉพาะแล้ว
ใช่
แล้วก็มาเดินช็อปมีของฝากเยอะแยะมากมายเลยนะคะด้านล่าง
ผักคืออะไร
ใช่
ผักคือ
เนาะ
ใช่
ด้านบนก็ไปชมเรือนไทยนะคะ
ข้าวแต่น้ำแตงโม
ใช่ครับ
ที่พร้อมให้การบริการกับท่านนะครับนะ
อันนี้ก็ feel เหมือนกับ อ่า
หรือจะเป็นพวก
feel เหมือนกับเรามาเที่ยวบ้านนะ
ธัญพืชอบแห้ง
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ตั้งใจให้เป็นตลาดตั้งใจว่ามาบ้านมาชมเรือนมานั่งพักแล้วก็มีของกินนิดๆหน่อยๆ
นะ ทอดมันปลากราย นะครับพวกแหนม นะครับยำแหนมคลุก
ของกินนิดๆหน่อย
นะครับ
ก็เรียนเชิญ
อร่อยๆด้วยนะคะ
อร่อยนะครับก็เรียน
กันนะครับเรียนเชิญ
ค่ะ
เชิญนะครับเรียนเชิญถ้า
กันได้ นะครับทุก
ค่ะค่ะ
เสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะไปไหนก็เชิญที่
วันเสาร์อาทิตย์เราเปิดให้การบริการกันนะครับ
เรือนไทยเทพไพรินทร์ครับผม
สำหรับบรรดา
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
พี่น้องท่านผู้มีเกียรติ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ครับ
นักท่องเที่ยวกันตั้งแต่
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ
7 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ7 นาฬิกาโดยประมาณอันนี้ก็เรียนเชิญกัน
ด้านล่างก็จะเป็น ของกินของฝากนะคะผู้ชมค่ะด้านล่างที่เรามองเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นของฝาก
ถ้ามาแวะชมมาแวะพักผ่อน เยี่ยมเยียนกันได้นะครับ
ก็ท่านใดมาแล้วก็เชิญชวนก็เดี๋ยวเราจะเดินดูข้างบนกันโอเคค่ะ
ได้ครับพี่ได้
เรียนเชิญกันได้
เชิญค่ะ
ก็ไม่เคยขึ้นไปเหมือนกัน
นะครับแล้วก็เรา
เชิญค่ะนำ
เดี๋
จะมีของ
พี่เลยค่ะ
ยวไปดูพร้อมกันครับพี่
ใช้ นะครับเป็น
ไปดูพร้อมกัน
ไปดูพร้อมกัน
เสื้อผ้า
ก็บอกว่าก็เป็น
มัดย้อม แล้วก็
เป็นบ้านของตัวเองแท้ๆ
ของเที่ยวกัน
ไทรน้อยแต่ก็ยังไม่เคยมา
ไม่เคยมาเลยโอ้
ด้วย วัตถุ
แต่ก็
สวย
มงคลนะครับส่วนใหญ่จะเป็นวัตถุมงคลของพี่น้องชาว
ยังว่าแหละก็เพิ่งจะเปิดมาแค่เดือนกว่า
ใช่ครับเดือนกว่า
จีน ที่
ก็ครั้งแรก
ให้การบริการกับท่านนะครับเรียนเชิญได้นะครับ
ที่ก๊อฟได้มา แล้วก็ครั้งแรกของพี่แลนด์เช่นเดียวกันค่ะ
กราบขอบคุณครับที่
อ๋อเขามีชื่อเรือนเทพไพลิน
ได้รับเกียรติจากบรรดาพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับที่เข้ามาแล้วก็ขึ้นไปชมความสวยงาม
อ๋อนี่นะ อุ้ยเรือนไทยสวยมากเลยค่ะผู้ชมค่ะ โหบรรยากาศเรือนไทยเลยอ่ะ
ครับพี่
โอ้ยนึกถึง
เรียนเชิญด้านบนได้นะครับขึ้นไปได้เลยครับ
คุณหญิงการะเกดเลยอ่ะ
บุพเพ
ขึ้นไปได้เลย
บุพเพสันนิวาสเลยไป
ครับ วันนี้
ขึ้นขบวนกัน
นะครับท่านเข้ามาเยี่ยมชมเราก็ดีใจนะครับ
ไหนๆก็ มาแล้วอุ้ยเป็นบ้านเก่าแก่จริงๆดูค่ะไม้มีรอยตำหนิด้วยค่ะผู้ชมค่ะ
เรียนเชิญครับ สำหรับท่านที่ ยังไม่เคยเข้ามาสัมผัส
ไม้มีรอยตำหนิด้วยเห็นไหม
ในบริเวณ รั้ว
อ๋อ
ด้านในของ
ข้างบนก็จะผ่านการรีโนเวท
นี้นะครับเพื่อใช้
ใช่
โดยที่พื้นเป็นกระเบื้องนะ
ยินดีต้อนรับ
อย่างที่บอก
ยินดีต้อนรับ
เมื่อกี้คุณพี่ท่านบอกว่า
เหมือน
เที่ยวพี่น้อง
ครับ
140 ปีแล้ว
ท่านผู้มีเกียรติ
ใช่ครับ
ที่เคารพทุกท่าน
อุ้ยสวยงามเนี่ยบ้าน
โอ้แต่ดูแล้วยังสมบูรณ์
เชิญนะครับท่าน
เนาะ
ครับ
นี้
เนี่ยดูดิ
ไม่ร้อน
อุ้ยเรือนไทยสมัยก่อนเนี่ยเพราะว่าไม่มีแอร์เราต้องทำอะไรโล่งๆไว้แบบนี้เนาะ
ครับ
เขาท่าสวยงามสวยงาม สวยงามค่ะดูค่ะ
เรียกเรียนเรา
โอ้สุดยอด
ให้ ความร้อนต่อ
สุดยอดสุดยอด
เรียนเชิญเลยนะครับท่านผู้เคารพครับ
สุดยอด
ที่คนได้ขึ้นมาชมแบบใน
ทำไม
นี่คือเจ้าของเลยใช่ไหมคะ
เป็นพี่ๆน้องๆรวมกันเป็นเจ้าของครับ
เสียบ อันนี้เริ่มใหม่ใช่ไหมได้ อ๋อ
ไม่ใช่เป็นคนคือตายายรุ่นหนึ่งพ่อแม่ผมรุ่นสองแล้วผมพี่ๆน้องๆเนี่ยรุ่นสาม
อ๋อเป็นรุ่น3 แล้วใช่ไหมคะ
รุ่นสาม รักษาบ้านมาต่อจากตายายต่อจากแม่
ค่ะ
เรารีโนเวทมาปีครึ่ง
ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้มาปีครึ่ง
ค่ะ
เพราะเรือนเก่าเป็นเรือนไม้ชั้นเดียวยกพื้นสูงบันได 5 ขั้น
ค่ะ
และกว้างเท่านี้เลย
ค่ะ
แต่หลังคาจะชนกันเป็นเรือนทึบฝนตกไม่เปียกทั้งหลังเลยแต่เราเขียนแปลนใหม่ให้เป็นเรือนไทยสมัยอยุธยาเพื่อคนจะได้ขึ้นมาชมความเป็นเรือนไทยว่าเรายังมีเรือนไทยแอบอยู่ที่อำเภอไทรน้อย
ค่ะ อ๋อนี่นะคะก็คือ
ให้ชมฟรีเลย
ให้ชมฟรีเลยนะคะ
ว่าเรามีเรือนไทยให้ชมว่าเก่าแก่จริงๆสมัยตายายจริงๆเพราะโต๊ะเครื่องแป้งนี่ก็บ่งบอกความเก่าของยายเลยโต๊ะเครื่องแป้ง
อืม ค่ะ โอ้ยสวยงามมากเลยค่ะผู้ชมค่ะ นี่นะคะทุก
ของเก่าเรายังมีอีกเยอะแยะมาก
อย่างเลยนะคะ อย่างข้างบนเนี่ยเราสังเกตได้เลยว่าการรีโนเวทใหม่คือตรงนี้ก็คือเป็นกระเบื้องนะคะคือตรงนี้คือ
อันนี้เป็นของใหม่
เป็นของใหม่นะคะ
ถ้าของเก่าจะเป็นพื้นไม้
เป็นพื้นไม้ก็คือนี่คืออันนี้คือเดิมๆเลยนะคะ
เดิมๆถ้าเรือนไทยโบราณเนี่ยจะเสาจะกลมเสาไม้จะกลม
เสาไม้จะกลมอย่างนี้นะคะ
แล้วก็ พวกน็อตพวกตะปูจะไม่มีจะใช้สลัก
เป็นสลักเป็นไม้นะคะ
สลักเป็นไม้ยึดบ้าน
อ๋อ โอ้
แม้แต่ตัวเนี้ยก็ถอดเอาไปอบใหม่มันอยู่มา100 ปีแล้วพอเราอบไปเอาไปอบที่อยุธยาก็อยู่ได้อีกเป็น100
ค่ะ ค่ะ
ปี
อ๋อ
คือช่างอยุธยาเขาจะรู้ในแนวว่า
ค่ะ
ต้องอบ
ต้องอบนะคะแต่
ให้มันแห้งขึ้นอีก
ค่ะ
พอแห้งขึ้นอีกก็อยู่ไปอีก100 ปีเพราะนี่มา100
ค่ะแต่จริงๆแล้วว่าสมัยโบราณเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยคนเก่าโบราณเนี่ยจะคัดไม้ปลูกบ้านมากเลยนะคะ
ปี ใช
ไม้ที่นำมาสร้างบ้านนี่ปลวกจะต้องไม่กิน
่ ไม่กินอันนี้ไม้สั
จะต้องเป็นไม้เนื้อแข็งนะ
กล้วนๆเลย
ไม้สักล้วนๆนะคะ
ครับผม
โอ้โห
ปลวกไม่กิน
ค่ะ
แค่ผุอย่างเดียวโดนน้ำโดนฝนที่หลังคามันผุ
ไปตามกาลเวลา
ถึงได้เปลี่ยน ไปเป็นบางแผ่นเพราะ
ค่ะ
สภาพเดิมยังอยู่เลยเห็นไหมเห็นร่องรอยของสีไม้ว่าที่ช่างเอามาแต่งใหม่มันก็ยังคือสภาพเดิม
ค่ะ อืมใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะโอ้โหสุดยอดสุดยอด
คือสภาพ 100ปีมันยังอยู่ไป100 ปีจริงๆ
ค่ะเนี่ยสังเกตจากตรงนี้บ้านเก่าแก่โบราณจะต้องมีพักแบบนี้ธรณีประตูนะคะ
ใช่จะต้องเรียกว่าธรณีประตู ครับผม
อืม
ถ้าของเดิมจะมีอันนี้อีกชั้นหนึ่งเพื่อก้าวอันนี้ก่อนแล้วข้ามนี้เพื่อเข้าห้อง
ค่ะ เพื่อเข้าห้องนะคะจะต้องมีธรณีประ
แต่อันนี้เราไม่ได้ทำเราก็ทำให้เป็นปกติ
ค่ะ
แต่ห้องนอนเรานอนปกตินะครับ
ค่ะอย่างชั้
แต่ข้างนอกเราให้ชม
นเนี่ยก็คือ อย่างโต๊ะเครื่องแป้งอันนี้เป็นอันนี้ใหม่ใช่ไหมคะ
โต๊ะแป้ง อันนี้ใหม่ครับ
อันนี้ของใหม่นะ
แต่โต๊ะแป้งนี่เก่าสมัยยายเลยครับ
มี นี่นะคะโอ้โห
เป็น100 ปีที่อนุรักษ์ไว้ไม่ได้แค่ร้านอย่างเดียว ไม่ได้
อ๋อนี่นะคะกระจกทุกอย่างเลยเป็นของโบราณเลยนะคะผู้ชมคะเนี่ยอุ้ยต้องขออนุญาตนะคะเมื่อกี้ลืมถอดรองเท้า
ความเป็นโบราณ ไม่เป็นไรครับ
เมื่อกี้ลืมถอดรองเท้าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนท่านใดผ่านไปผ่านมานะคะตลาดน้ำไทรน้อยนะคะต้องเดินข้ามสะพานไม้มาเนาะเราก็จะเจอเรือนไทยตรงนี้นะคะสะพานแขวนตรงนั้นนะคะเราก็จะมาเจอเรือนไทยหลังนี้นะคะก็ขึ้นมาชมกันเนาะก็เปิดให้ชมก็คือเสาร์อาทิตย์
ครับผม สะพานแขวน เสาร์อาทิตย์ก่อน
แล้วก็นักขัตฤกษ์นะคะแล้วก็นักขัตฤกษ์ค่ะเชิญชวนค่ะอุ้ย
นะครับเลย
เนี่ยผู้กำกับท่านใดที่เห็นแล้วนะคะมาติดต่อถ่ายหนังได้เลยนะโอ้โหบรรยากาศค่ะผู้ชมค่ะเดี๋ยวถ่ายมุมกว้างๆให้ชมนะคะและตรงเนี้ย
มี organize งานแต่งเขามาดูไว้งานหนึ่งแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ว่าสถานที่เนี่ยโอเคจัดงานแต่งได้
ค่ะ
แต่เขาไปรับงานมาได้แล้วเขาก็จะมาติดต่อนี่เลยเขามาสำรวจทุกซอกทุกมุมเลยว่าข้างบนนี้ทำอะไรตรงนี้ทำอะไรรับคนเท่าไหร่นี่เขาจัดการเรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะแต่ละมุมนี้ถ่ายพรีเวดดิ้งได้เลย
อืม ได้เลยนะคะ
ใช่เขา
ด้านนี้ก็จะมีรถเข้าออกได้ใช่ไหมคะ
ใช่เขาออกสะดวก
ด้านนี้ก็จะมีรถ
อันนี้ทะลุ
ที่จอดรถสะดวกเลยครับ
ที่จอดรถสะดวกสบายเลยนะ
บางกรวยไทรน้อยเข้ามาเลี้ยวตรงไฟแดงแรกทางเข้าวัดไทรใหญ่แล้วก็เลี้ยวตรงตลอนี้ก็จะมีทางมีที่จอดรถ
อ๋อ อืม ฉวยโอกาสโปรโมทให้เลยนะคะผู้ชมคะถ้าท่านใดสนใจจะมาติดต่อเรือนไทยหลังนี้นะคะงานแต่งแล้วก็แนะนำเลยนะคะ
นะแม่ผมเป็นนายขันหมากที่อำเภอไทรน้อยถ้าใครจัดงานแต่งพ่อกับแม่ผมเป็นคนจัดงานแต่งให้
จะต้อง โอ
เพราะ
้
ตั้งแต่งานเช้าจนงานข้ามปูที่นอนพ่อกับแม่ผมเป็นคนจัดการให้เกือบทั้งอำเภอเกือบทุกคู่ในอำเภอไทรน้อยแต่ว่าเอิญแม่ผมเสียไปก่อนเสียดายมาก
มีประวัติมาด้วย ใน
เพราะบ้านผมมีเครื่องจัดขันหมากพร้อมใครจัดขันหมากเมื่อไหร่มาบอกปุ๊บ
อ๋อ ค่ะ
แม่ผมจัดการให้เรียบร้อย
จัดการให้หมดเลยนะคะอ๋อแล้วตรงนี้ค่ะคุณพี่ค่ะตรงเนี้ยถ้าเป็น ภาษาเขาเรียกกันเรือนไทยถ้าจุดนี้เขาเรียกบริเวณอะไรคะ
อันนี้เรียกเรือนรับแขกปกติครับ
เป็นเรือนรับแขกปกตินะ
อ่าฮะ
เพราะว่าสังเกตนะก๊อฟเนาะเพราะว่าจะเห็นลักษณะนี้อยู่กลางบ้านตลอดเลยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อก็ขึ้นบันไดมาก็คือรับแขกตรงนี้เลย
ใช่
แล้วก็
ถ้าเรือนเก่าเนี่ย
ต้องยกสูงด้วย
ต้องยกสูงด้วย
ใช่
แม่ถ้าเรือนเก่าผมเนี่ยจะต่ำสุดเลยเพื่อมองลอดช่องไว้ดูสัตว์ดูอะไรแต่ก่อนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ใต้ถุนบ้าน
อ๋อเราสามารถมองข้างล่างได้
มองมองมองลอดไปได้
อ๋อ
แล้วก็จะมีรถหลานที่นอนเป็นชั้นไอ้บ้านนี้ก็เป็นชั้นๆเป็นสาม
เป็นชั้นๆอืม
step คือบ้านแบบเนี้ยคนบางคนเขามีไงพอผมพูดปุ๊บโอ้ยบ้านเขาเคยมีแบบนี้แหละโอ้เขาดีใจมากเลยว่าเฮ้ยไม่ใช่บ้านเขาบ้านเดียวที่มีบ้านผมก็มีอะไรที่นี่ก็มีอะไรเงี้ย
อ่า เหมือนกับว่าเป็นทรงฮิตทรงโบราณที่
ใช่ทรงโบราณ
ฮิตกันจะต้องทำแบบนั้น
ขนาดชั้นเดียวชั้นเดียวแต่ยังมีสาม step
ค่ะ
ให้ภายในตัวบ้านเนี่ยมียังมีสาม
ค่ะ
step ว่าอันนี้เรือนรับแขกนะอันนี้เรือนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอันนี้เรือนนอนเงี้ยสามชั้นในบ้านเดียวกัน
อ่า อ๋อจริงๆแล้วตรงนี้เป็นที่รับรองแขก
รับรองแขกใช่
แขกขึ้นมาบนบ้านก็นั่งก็ต้อนรับตรงนี้รับรองตรงนี้นะคะอือหือ
ใช่ คืออันนี้คือเพิ่มเติมถ้าเรือนไทยเรียกว่าเรือนกรงนก เนี่ยก่อนขึ้นบ้านเนี่ยถ้าเราจะดูแต่ในทีวีในหนังสืออย่างเดียวว่านี่คือเรือนกรงนกที่จะต้องมีทุกบ้านของเรือนไทย
เดินกรงนก ค่ะ เขาจะเรียกว่าเป็นเรือนกรงนกใช่ไหมคะ
เรือนกรงนกใช่
เหมือนกระดักเอาไว้นกอย่าเข้ามาในบ้านฉันนะอย่าเข้ามาในหลังคาฉันนะฉันทำบ้านให้เธอแล้วประมาณนั้นนะ
<laughs> เออ ครับผม
อ๋อเพราะมันนกบินมาจะต้องสะดุด
อ่าใช่ใช่
ตรงนี้ก่อน อ๋อเป็นเช่นนั้น
เพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของเรือนไทยอย่าง
เป็นเรือนไทยเอกลักษณ์ของเรือนไทยเลยนะคะเรือนไทยหลังนี้ค่ะ ขอทราบรายละเอียดอีกครั้งค่ะอายุ
เรือนเทพไพรินทร์ครับก็
เทพไอรินอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
ชื่อเรือนเทพ อายุประมาณ150 ปี
150 ปีโอ้โห150 ปีตอนนี้มาถึงรุ่นที่3แล้วนะคะ
รุ่นที่สาม
โอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณที่ให้รายละเอียดนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวแลนแลนต้องขออนุญาตนะคะคุยกับเจ้าของบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะเราขออนุญาตเอาบ้านหลังนี้ลงปก YouTube ของเรานะคะผู้ชมคะ เดิมเลยนะคะที่ปลูกบ้านหลังนี้ขึ้นมาแล้วก็รีโนเวทยกขึ้นมาค่ะผู้ชมคะโอ้โหสุดยอดสุดยอด
ยายผมกับทางยายเขา
สุดยอด บ้านหลังนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะผู้ชมคะคือท่านใดผ่านไปผ่านมาเชิญชวนค่ะมาชมกันใครชอบ บ้านทรงเรือนไทยบ้านโบราณ
ทุกอย่างนะครับสินค้า
แบบนี้นะคะก็แวะมาชมกันค่ะตลาดน้ำไทรน้อยค่ะซึ่งเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะ
นะครับ แต่ท่านผู้มีเกียรติทุกดวงทุกท่านเลย
ตลาดน้ำไทรน้อยค่ะแล้วก็
นะครับอยากเข้าไปชม
บ้านเรือนไทยหลังนี้นะคะเปิดให้ชมก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
อยากเข้ามาสัมผัสอยากเข้ามาถ่ายภาพถ่ายรูป
สวยงามมาก
สวยๆกันไว้ก็เรียนเชิญกันเรียนเชิญ
สวยงามค่ะ
เชิญกันได้นะครับ เวลาใกล้ยังไม่สายจนเกินไปนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย อย่างที่นำเรียนกันไปแล้ว นะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเราจะพาทุกท่านไปที่ไหนอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้ง ปะก๊อฟบอกลาผู้ชมค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เช่นกรณีไป
ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับพี่แลนแลนนะครับพาเที่ยวด้วยนะครับ
ค่ะ
ฝากติดตามกด
ค่ะ
สำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมา
กระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับพี่
นะครับ
ฝากติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ